สวัสดีจ้าวันนี้นะคะจะมาทำอาหารให้เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยก็คืออายุ ห้า เดือนนะคะ ย่างย่างหกเดือนค่ะ น้องสามารถเริ่มชิมอาหารได้แล้วนะคะ เราก็ได้สูตรนะคะมาจากพยาบาลประจำตัวของน้องนะคะ ก็ให้มาเป็นสมุดเป็นเล่มเลยนะคะ วันนี้เราจะเลือกทำเป็นข้าวโพดกับถั่วลันเตานะคะ เอาไปต้มนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นง่ายมากค่ะ แค่มีเวลาสักนิดนึงก็ทำอาหารไว้ให้ลูกได้แล้วนะคะ ทุกคนเวลาใส่ต้มอะค่ะ ไม่ควรจะใส่เกลือลงไปนะคะ ห้ามเลยนะคะ คือเกลือ เพราะว่าน้องยังไตยังทำงานไม่ดีนะคะ เราไม่ควรเติมเกลือลงไปในอาหารของเด็กนะคะ ใส่น้ำพอท่วมก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำต้มที่เราต้มผักนั่นแหละค่ะ เอาไปปั่นด้วยนะคะ จะได้ปั่นง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ เครื่องปั่นมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะ ทุกคน เรามีเป็นโถปั่นแบบนี้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ปั่นจนรู้สึกว่ามันไม่มีกาก ไม่มีชิ้นส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ เด็กน้อยนั่งรอแม่นะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองชิมรสชาติดูก็อร่อยใช้ได้ค่ะ มีรสหวานๆจากข้าวโพดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หวานจากธรรมชาติ ก็เหมือนนมแม่ที่มีรสชาติหวานอยู่นิดๆนะคะ เด็กก็น่าจะกินง่ายนะคะ เสร็จแล้วปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ เราก็เติมไปนะคะ ช่องละหนึ่งมื้อ ก็จะไม่ใส่เต็มเพราะว่าลีเวียยังกินไม่เยอะนะคะ ประมาณ สองสาม ช้อน ช้อนชา ทุกคนก็ลองไปทำดูนะคะ จะใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้ เช่นบรอกโคลีหรือว่าแครอท อืม ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วแต่เรานะคะ วิธีนี้ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเนาะ เพราะว่าไม่ต้องมาต้มใหม่ทุกเช้าแล้วก็มาปั่นนะคะ แต่สำหรับคนที่มีเวลาเหลือเฟือนะคะ จะทำในแต่ละมื้อก็ได้เหมือนกันเนาะ ลูกก็จะได้กินอาหารที่สดใหม่ แต่แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่ทำแบบนี้เพื่อให้ลูกได้รับรู้รสชาติอาหารใหม่ๆนะคะ นมแม่ก็ยังสำคัญอยู่เหมือนเดิม ยังให้เหมือนเดิมนะคะ อาหารลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำอาหารแม่ต่อนะคะ เป็นข้าวเหนียวนึ่งปกติเลยนะคะ บ้านเราไม่มีหวดนะคะ ก็เลยใช้เป็นที่นึ่งแบบนี้นะคะ เอาใบเตยรองไว้ข้างใต้นะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมใบเตยไปอีกแบบนึงนะ เห็นข้าวเหนียวก็นึกถึงตอนเป็นเด็กนะคะ แม่ชอบนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เราก็จะไปปั้นมาสักปั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเกลือโรยๆนะคะ แล้วก็กินแบบนั้นเลย อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ